เอาเลยครับ ก็ part สองกันแล้ว เอ้ย เออครับ เซิร์ฟเวอร์เปลี่ยนครับ แอดมินแม่งไม่มีตังค์จ่ายเขาครับ ก็ช่างแม่งครับ เรามาเล่นใหม่ครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ของนะ แค่ใส่ทูเด็กเพื่อนให้เองครับ ก็ไปกด ก็ว่าไม่ต้องกดเลยครับ มาเอาใหม่ครับ แม่งเป็นอะไรไม่รู้อะเซิร์ฟเวอร์แม่งแม่งเหี้ยครับมันเล่าเรื่องอยู่แบบ มา part สองครับ การผจญภัยครับ เอ่อโทเทคนี่ ผมขอเพื่อนมาครับเพื่อนให้ครับโทเทคห้าสิบคูณห้าสิบครับ เราจะมาสร้างบ้านกันนะ สร้างบ้านแบบ เออ in love อะ in love เลยอะเออ นะ ก็กะจีดคลองเลยครับ เอาคลองนี่ด้วยครับ มันมันน่ามันน่ามันน่าตาดีเกินอะ เออ เข้าใจนะครับ แล้วของที่ผมเอามาก็ไม่ใช่น้อย ไม่ใช่เยอะด้วย เอามาแค่เนี้ย ต้องไปซื้อโทเทค นะ อืม ซื้อไว้ ผมไม่เข้าใจเขานะว่าโทเด็กเขาไม่เขาต้องเอาสามสิบคูณสามสิบ แบบอื่นด้วยดูอะ มันน่าตาดีเกินไปอ่ะ อ่า มีสองอันละ อ่า แล้วก็โฮมบ้านเลยนะ อ่า คลิปนี้ก็จะโพสต์เลยนะ ไม่ไว้ให้อยู่หรอก นะ ก็ไม่ค่อยชอบว่าให้อยู่นะ มันยังไงอะ ไม่รู้ดิครับ ช่างเถอะ อันนี้ก็ เป็น เป็นบ้านประมาณเนี้ยแหละ เออ นี่ นี่มีที่อัดไม้ เยอะแยะครับ ก็อยู่คนเดียวครับ ก็ไม่มีใครอยู่ครับ ไม่ใช่ดิครับ เหมือนเพื่อนมันรู้สึกยังไงของมันวะ ก็ทีว่ามันเปิดรายการกันอะเออ แม่ง cast เกม เออ มันก็ cast ไป แล้วมันเหมือนมาย้ายบ้านหนีผมอะเออ ก็รู้สึกยังไงอะ รู้สึกว่าไม่ดีอะ อืม นะ ก็ ไม่ดีเลยอะ มันไม่ใช่อ่ะ เออ ไม่ใช่เลยอ่ะ นะ นี่เราจะมายึดคลองกันใหญ่ๆไหม เอาคลองเล็กดีกว่า มัน มันรู้สึกธรรมชาติดีอะ แถวนี้มีโทเทคด้วย เอ้ย ตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ อ๋อ เราวัดไง แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ใดไง เออ อืม มันอยู่ไหนของมันวะ กูจะ ว่าไงเนี่ย พอดีว่าผมขี้เกียจสร้างบ้านอะ ขี้เกียจไปตัดต้นไม้อะ <gasps> ไอ้เหี้ยแม่งก็มีโพนั้นอีก โพแบบเนี้ยครับ มันจะ สร้างบ้านแบบเนี้ย มันรู้สึกเหมือนเป็น มันน่ารักดีเกินไปอ่ะ เราต้องการให้น่ารักดีว่า เหมือนเหมือนเราอ่ะ นี่ โอ้โห คิดออกละ นี่ครับ ถ้าได้กูก็เอาเลยอ่ะ นี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม นะ ก็ ก็น่าจะดีเหลือเชื่อนะ พอดีว่าเพื่อนผมมันเติมไปห้าร้อยครับ แล้วเสกของอะแม่งโคตรขำเลยแม่งสร้างบ้านยังไงของมันก็ไม่รู้นะ แต่บ้านมันก็หน้าตาดีอย่างระดับหนึ่งนะ ฝีมือก็ไม่ธรรมดาเลยเดียวอะนะ นี่ผมชอบบ้านแบบอยู่ป่ารักโลก ไว้ใจได้ ดู นี่ หน้าตาดีเลยไหม อ่า ตัดไปเรื่อยๆ เค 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 อ่า นี่คือป่าพิสดารนะ ชื่อป่าของมัน ป่าพิสดาร ปากเหม็นพิสดารจริงๆนะ อ่าโอเคโอเค อืม กันคนอื่นเข้ามา หน้าตาดีกันเลยทีเดียว อ่า อ่าโอเคครับ นี่นั่งอะไรดีเลยเห็นไหม นี่ครับ ขอแนะนำนะ ถ้าเราปลูกป่าพวกแบบเนี้ย เขียวๆเสวยอย่างเงี้ย แนะนำใช้หินแบบเนี้ยครับ มันจะร่มรื่นนะ มันเหมือนจะเป็นเก่าแก่ร้อยปีพันปี ยาวนานถึงกับเกี่ยวประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อนผมแม่งปัญญาอ่อนนะ แม่งบอกว่าเอ้ยสร้างแอร์กัน แต่รู้ไหมครับว่า Minecraft เนี่ย สมัยนั้นมันไม่มีแอร์ครับ พัดลมยังไม่มีเลยครับ พี่น้องครับ แม่งให้ปลูกแอร์เหี้ยโคตรขำเลย <laughs> ไอเทมก็อย่าไปโหลดนะ มันคุณโหลดแล้วมันรู้สึกยังไงอะ มันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ นะ ก็อย่าไปให้มันไปโหลดไอเทมกันเยอะๆ มัน มันรู้สึกว่า บริษัทของเขาอะแม่งก็มาให้แล้วอะ เออ แม่งพวกมึงก็ยังไปสร้างไอเทมไปต่อให้ทันสมัยขึ้นอีก ทั้งๆที่เขาสร้างให้เราแบบ มันหมายความว่า เออ โลกของเราอะ สังคมเราอะ ตอนแรกมันกำเนิดยังไง เขาสอนอย่างเงี้ยครับ กูคิดเองครับ อยากจะบอกค่ะเนี่ย อื หน้าตาดีอย่างระดับหนึ่ง อ่า จะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นปีนเขาครับ ทาสาน ทาสานเลย เนี่ย นั่งอะดีอีกแล้ว เนี่ยผมการเออ อันเนี้ยเป็นปีนต้นไม้ใช่ไหมเออเนี่ยอันเนี้ยก็งัดไม้ แล้วก็มาปูบ้านข้างบนอีกอ่ะมันจะดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะแล้วก็มามองข้างบนนะ วิวสวยครับผมเป็นนักจินตนาการที่อันดีเลิศมากที่สุดครับ อ่าดูครับ นี่ อันนี้ก็คือบ้านเรา บ้านเรายังไม่สมบูรณ์ครับมันก็ทำให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นจะ จะกลายเป็นหมู่บ้านครับจะเหมือนมีคนเรียกว่าเป็นเมือง ก็ ว่าได้เลยนะ นี่ อืม อันนี้ไม่ใช่ว่าบ้านของผมนะบ้านผมอยู่นี่ นี่นี่ ไฟ ก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน เนี่ยครับบ้านใต้ดินมันจะเป็นอย่างนี้กันนะ และเราก็สามารถนอนได้ นอนดิ คราวนี้จะไม่ค่อยมีซอมบี้เท่าไหร่นะเพราะว่า โดนเก็บไปแล้วแต่ซอมบี้แม่งอยู่ไหนวะเดี๋ยวขาย เอานี้ยังมีอีกนะ นี่ถิ่นใครถิ่นกูถิ่นกูถิ่นกูมันเสกอะไรเนี่ย อ่ะเข้าบ้านมีประหาร ผมก็จะทำอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยครั้งเหมือนกันนะ ก็ไปซื้อหินเรืองแสง แล้วไปไอ้นรกนรกเนี่ยผมไม่อยากจะสร้าง มันทำให้การทำงานของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเซิร์ฟเวอร์หลายเซิร์ฟเวอร์เขาจะไม่ให้เข้านรกเพราะอะไรรู้ป่ะครับเพราะว่าจะทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag ขึ้น ห้าสิบเท่าเลยนะเพราะว่าโลกอีกโลกหนึ่งอะ เชื่อมต่อกันอะ แล้วแม็กแม่งก็ไม่มีวันสิ้นสุดแบบแม่งก็ มาเปิดเนี่ยก็แรงจริงอะโอ้โหแบบไม่ lag อะแนะนำไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ประเทศ ของอังกฤษเขานะ คุณจะรู้เลยว่าแม่งมันจริงเลยมันหยุดติ่งเลยเล่นทีหาของสนุกเติมไม่ต้องเติมครับเล่น เล่นเล่นแม่ง สนุกอีกโอ้โหหาของเอ้ยมึงได้มึงเจออะไร โอ้มึงเจอเพชรชุดหนึ่งเลยเอามาอวดของกันเนี่ยเอออย่างเงี้ยแหละ มันจะเรียกว่า Minecraft อืม นี่นักงานนี้ยังได้รับ ขอบอกเลยครับว่า นักงานดีนะ อันนี้ก็จะปลูก เลย นะ อ่าโอเค อืมหน้าตาดี แม่งนี่ทั่วเลย เนี่ย ไปแล้ว นี่ หายใจกัน อุ้ย อ่า ไฟมันจะได้สว่างครับมันมืดมันจะได้ดูของสีของใส อ่าโอเค ดูครับ โอเค อุ้ยหายใจทันเว้ย โอ้โหชุดหนึ่งไม่พอจริงด้วย ดีเนี่ยว่าเราไปซื้อหลายชุดมา อุ้ย ดูครับ อันนี้ยังไม่สวยครับเราก็ปรับโหมดไปสวยงามมันจะสวยมากเลยมันจะรับไหว ผมเล่นโน้ตบุ๊กนะขี้เกียจเล่นคอม คอมมันรู้สึกไงวะ ไม่ถนัดอะเล่นโน้ตบุ๊กบ่อย มันก็เลย ถนัดโน้ตบุ๊กครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้บอไม่ใช่ใช้บอคอมครับ คอมกลายเป็นบอมแล้วเป็นไงล่ะเทพ คนเทพเขาชอบเรียกอย่างนี้กันแหละครับ ไม่ต้องตกใจนะ ว่าพูด ไม่ชัดเปล่ อะ เออ เออผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดครับ ไม่ค่อยพูดแล้วผมก็จะคิดไปทางลบครับ เพราะว่าคิดทางลบก่อนมันจะดีครับ มันจะเกิด ปัญญาครับ คิดก่อนล่วงหน้า เออ ปัญญามาเลยอะนะ เออ นั่นคือความคิดของผมนะ คุณคิดลบไว้ก่อนนะ ก่อนที่จะคิดดีเนี่ย เออ อย่างเช่น มึงไม่สร้างบ้านกูสร้างเองอย่างเงี้ย คิด คิดดีไว้ก่อน คิดลบ และคิดดีไว้ก่อนนะ นี่นักอดีอย่างระดับหนึ่งเช่นเคยโอ้โห ซี พี เก้า เย็นมอน สร้างบ้าน มันลำบากจริงๆนะครับ ลำบากมากมากเลย กูลำบากเหลือเกิน แย่ เย็ดโด เย็ดโด ยอดยอด นี่กลายเป็นป่าที่มีแสงธรรมะ ฝ่ายธรรม กูดู กูดูหุ่นยนต์เหล็กไปมากเปล่าวะ ช่างแม่ง เล่นแม่งเลย นี่ นี่ วาง วาง วางแม่งเลย นี่ ชุดหนึ่งไม่พอมีชุดหนึ่ง ไม่ต้องกลัว แถวนี้มีแมวนะป่าพวกนั้นมันจะมีแมว และ คนที่เลี้ยงแมวเนี่ยผมว่าจะเป็นเหมือนเก่งมาครับมากๆเลยนะเพราะหมาเนี่ยแม่งแค่ให้กระดูกได้แล้วใช่ไหมอันนี้ก็แม่งออกป่าถ้าออกแล้ว มันมันไม่มองเราอ่ะ เออมันไม่มองเราอ่ะให้ขยับอ่ะมันไปแล้วอ่ะมันหนีแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ นิ่งๆมากอ่ะแล้วก็กันรั้ว แมวมันกระโดดได้อีกโหมัน ว่าจะเลี้ยงได้อ่ะแล้วห้างอายแทบร้องนะครับบอกไว้ก่อน เวลา ผมเห็นนะคลิปฝรั่งบางคนอ่ะเจอเพื่อนแกล้งมาก โหแมวอายตอนนั้นก็ตัวเองอายไม่เท่าไหร่ยังแมวอายร้องเลย เนี่ยครับมัน เลี้ยงแมวยากจริงๆนะแม่งคงนิ่งๆอ่ะเอาให้นิ่งอ่ะ ไม่นิ่งมึงก็อยู่ไม่ได้อ่ะ ออกละ ยังไงมึงก็อยู่ไม่ได้อ่ะขยับนิดเดียวมี มีโทษถึงตายได้อ่ะเออผมลืมบอกบ้านผมมีห้องใต้ดินด้วย นะ ดู ไงรู้ หน้าตาดีอย่างระดับสองแล้ว นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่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  นี่หน้าตาดีอย่างระดับสามด้วย อ่ะเหี้ย เฮ้ยแม่งมองเห็นได้อะ โชคดีกูได้สี่อันบางทีแม่งได้สองอันแม่งก็ไม่ค่อยคุ้มเลย โอเค เนียนเนียนเนียนอย่างระดับสอง ไอ้ โอ้โห จบแบบระดับหนึ่งครับ bye bye แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรพูดละ ลืมลืมทำดูลืมดูคลิปครับ ถ้าเล่นนานไปวันเนี้ย คงไม่ได้หรอกครับ ขอไปแล้วนะครับ สวัสดีกันด้วย โย